ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ต้นไม้มงคล ยิ่งปลูกยิ่งรวย รวยจัดหนัก เพิ่มโชคลาภ เสริมดวง รับทรัพย์ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ทำไมถึงนิยมปลูกต้นไม้มงคลในบ้าน เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้โชคให้ลาภ ปกปักรักษาทุกคนในบ้าน ให้รอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายและอันตรายต่างๆ อาจจะมาจากความเชื่อส่วนตัว ตามหลักฮวงจุ้ยก็ว่ากันไป นอกจากจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้ว การปลูกไม้ประดับไม้มงคล ยังเป็นการช่วยให้จิตของเราสงบ พอสงบแล้วใจก็เย็นตามไปด้วย ความคิดดี ทำดี ก็จะตามมานั่นเอง ต้นไม้มงคลเก้าประการ ใครได้ปลูกไว้ในบ้าน คอนโด หรือสถานที่ทำงานแล้ว มีแต่รวย รวย แล้วก็รวย ไม้มงคลเก้าประการ ปลูกแล้วจะรวย รวย อันดับที่หนึ่ง ต้นวาสนา หรือบางคนเรียกว่า ต้นวาสนาอธิษฐาน ลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ถึงใหญ่ มีความสูงได้ถึงสิบเมตร ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว ดอกออกเป็นช่อ มีกลิ่นหอม เป็นต้นไม้มงคลที่ปลูกง่าย ควรปลูกในที่แดดรำไร จนถึงแดดจัด คนโบราณเชื่อว่า หากใครปลูกไว้ในบ้าน และนอกบ้าน จะทำให้เกิดความสุขสมหวัง บังเกิดโชคลาภ เงินทอง มีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า ในหน้าที่การงานและธุรกิจ อีกทั้งเป็นต้นไม้ที่ชื่อไทย เชื่อว่าหากบ้านไหนดูแลรักษา รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยอย่างดี จึงจะสามารถปลูกต้นวาสนาให้ออกดอกได้ ผู้อาศัยอยู่ในบ้านนั้น จะมีความโชคดี มีโชคลาภวาสนา มีเงินมีทอง อีกทั้งโชคทางเสี่ยงดวง จะถูกหวย เหมือนชื่อของต้นวาสนานั่นเองค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้หญิงควรเป็นคนปลูก และปลูกในวันอังคารทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนะคะ ต่อไปอันดับที่สอง คือต้นโกศล เป็นหนึ่งในไม้มงคล มีใบสวย มีสมญานามว่า ราชนีแห่งใบไม้ คนโบราณเชื่อว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่ที่ปลูกคู่บ้านคู่เมืองมานาน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีลำต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร หรือมากกว่านี้ ใบมีลวดลายแปลกตา ชอบแสงแดด ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ต้นโกศลมีชื่อคล้ายคำว่ากุศล จึงเชื่อกันว่า หากปลูกไว้ในบ้านจะเป็นสิริมงคล แก่ผู้อยู่อาศัย ทำให้ผู้อยู่อาศัย มีบุญบารมี เสริมสร้างกุศล คุณงามความดี และช่วยคุ้มครองคนในครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข หากใครต้องการปลูกต้นกุศล หรือโกศล แนะนำให้ปลูกในวันอังคาร และปลูกในทิศตะวันออก เพราะโบราณเชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข และส่งเสริมความเป็นสิริมงคล ต่อไปอันดับที่สาม ต้นกวนอิมเงิน ต้นไม้มงคล ปลูกในบ้าน ต้นนี้มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้น สูงสุดประมาณสามเมตร ลำต้นกลมตรง เป็นข้อปล้อง ลักษณะเป็นใบเรียว สามารถอยู่ในที่แดดรำไร หรือแดดจัดก็ได้ รดน้ำอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้ง ในสมัยโบราณเชื่อว่า บ้านไหนที่ปลูกต้นกวนอิมเงินไว้ในบ้าน จะช่วยทำให้ ช่วยเรียกทรัพย์ หรือเรียกเงินมาหมุนเวียนภายในบ้านนั่นเองค่ะ จึงจัดเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลเก้าอย่าง แนะนำให้ปลูกในวันอังคาร ทางด้านทิศตะวันออกของบ้านนะคะ นอกจากนี้ยังถือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมนำไปใช้ในพิธีสำคัญทางศาสนาอีกด้วยนะคะ ต่อไปอันดับที่สี่ ต้นเศรษฐีพันล้านค่ะ เป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลเก้าอย่าง ที่เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์เร็ว เป็นพืชอวบน้ำ สายพันธุ์หนึ่ง ต้นสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตร โดดเด่นที่ใบเป็นรูปไข่ ขอบใบหยัก ใบหนา มีสีเขียวอมฟ้า ออกดอกเป็นช่อ เนื้อตาที่งอกออกมา เป็นต้นอ่อนมากๆ คนโบราณมีความเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นเศรษฐีพันล้าน จะทำให้บ้านนั้นมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย เสริมดวงการเงิน การงาน ทำให้คล่องตัว ร่ำรวย ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรือง ได้กำไรดี เป็นเศรษฐีพันล้าน นั่นเองค่ะ ซึ่งเหมาะจะปลูกไว้ประดับหน้าบ้าน คอนโด และสถานที่ทำงาน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ให้แก่ผู้ปลูกอีกด้วย ทั้งสามารถนำไปตั้งไว้เพื่อตกแต่งบ้านหรือคอนโด ก็ดูดีขึ้นมาเลยค่ะ อันดับที่ห้า ต้นกวักมรกต เป็นต้นไม้มงคล คนนิยมปลูก เป็นไม้ประดับตกแต่งบ้าน คอนโด หรือสถานที่ทำงาน ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ เป็นพืชอวบน้ำ ที่มีหัวอยู่ในดิน มีใบสีเขียวและสีดำ คนโบราณมีความเชื่อว่า เมื่อนำมาปลูกไว้ในบ้าน หรือปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน จะช่วยเรียกโชคลาภ เรียกทรัพย์เข้าบ้าน ปลูกแล้วรวย และหากใครปลูกต้นกวักมรกตแล้ว ออกดอก ลำต้นเจริญงอกงาม จะยิ่งเสริมความโชคดี เสริมดวงชะตา ยิ่งมีโชคลาภเข้ามามากขึ้น ทั้งเรื่องเงินทอง สุขภาพ โชคลาภการเงิน เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นเดียวกับชื่อของมัน ปัจจุบันต้นกวักมรกตได้รับความนิยมมาก เพราะนอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้ว ยังสามารถนำไปตกแต่งบ้าน คอนโด หรือสถานที่ทำงาน ทำให้ดูดีขึ้นมาได้เลยค่ะ อีกทั้งยังสามารถปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน หรือปลูกในพื้นที่ที่มีแสงแดดเข้าถึงน้อย เลี้ยงง่าย ไม่ต้องรดน้ำบ่อย อีกด้วยนะคะ ต่อไปอันดับที่หก คือต้นโป๊ยเซียน เป็นต้นไม้ที่มีลำต้น มีหนาม โดยรอบ บริเวณยอด มีดอกอ่อนเป็นช่อ หลากหลายสี ลำต้นสีเทา หรือสีเขียวเข้ม สูงถึงประมาณสองเมตร ใบเดียว เป็นสีเขียว ขอบใบเรียบ ไม่ชอบความชื้น ทนแล้งได้ดี และควรปลูกให้ได้รับแสงแดดแค่ครึ่งวัน ต้นโป๊ยเซียนเปรียบเสมือนกับคนที่ฉลาดหลักแหลม ไม้มงคลจากประเทศจีน ในภาษาจีน คำว่าโป๊ยเซียนหมายถึง เทพเจ้าแปดองค์ เปรียบเสมือน มีสิ่งมงคล คอยคุ้มครองปกป้อง คนในบ้าน ให้อยู่เย็นเป็นสุข ความเชื่อกันว่า หากใครปลูกไว้ที่บ้าน จะนำความเป็นสิริมงคล โชคลาภ อำนาจวาสนา ความร่ำรวย เงินทอง สถานที่ใด ปลูกต้นโป๊ยเซียนแล้ว ให้รอรับโชคลาภ กำลังจะมา จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง หรือหน้าที่การงาน มีอำนาจวาสนาเข้ามาในชีวิต ส่วนธุรกิจการค้า มีลูกค้าให้การสนับสนุน เจริญรุ่งเรือง ผลกำไรมากขึ้น คนที่กำลังลงทุน ที่กำลังจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ประสบความสำเร็จสูง ชีวิตอยู่ในกราฟช่วงขาขึ้น และมักจะได้ลาภก้อนโต เรียกว่า เฮงและรวยค่ะ ต่อไปอันดับที่เจ็ด คือต้นสาริกาลิ้นทอง เป็นไม้ดอกไม้ประดับ จัดเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคล เก้าอย่าง ลักษณะเป็นต้นไม้สูงประมาณเจ็ดเมตร โดดเด่นที่ใบ ลูกคล้ายช้อน กลมมน เห็นลายใบชัด เมื่อแก่ใบจะเป็นสีเหลือง คล้ายสีทอง ออกผลเต็มต้น ตามความเชื่อของคนโบราณ หากใครมีสาลิกาลิ้นทอง จะมีพุทธคุณ ด้านเมตตามหานิยม มีมหาเสน่ห์ เรียกโชคลาภ เงินทอง ความร่ำรวย เหมาะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขาย กิจการร้านค้า หรือทำงานติดต่อกับผู้คนอยู่เสมอ หากผู้ใดปลูกต้นไม้มงคลอย่างต้นสาริกาลิ้นทองเอาไว้ ที่บ้าน หรือร้านค้า จะช่วยเสริมเสน่ห์ด้านการเจรจา พูดสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ มีเมตตามหานิยม ร่ำรวยเงินทอง ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ขายดีมีกำไร ช่วยให้เจรจาทางการค้าและการลงทุนประสบความสำเร็จ และราบรื่น เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัย และธุรกิจค่ะ ต่อไปเป็นอันดับที่แปด คือต้นไม้รวยไม่เลิก จัดเป็นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย ลักษณะของใบ ค่อนข้าง หนาเรียวยาว และมีจุดด่างเต็มใบ ชอบน้ำ ชอบความชื้น ควรตั้งอยู่ที่แดดรำไร แสงแดดส่องถึง แต่ห้ามโดนแดดจัด ต้นรวยไม่เลิก ชอบอากาศถ่ายเทได้สะดวก นิยมปลูกประดับในกระถาง ตั้งไว้ประดับหน้าบ้าน หรืออาคาร หรือในห้องทำงานก็ได้ค่ะ เนื่องจากชื่อที่เป็นมงคล และผู้คนนิยมปลูก เป็นส่วนใหญ่แล้ว ยังมีความเชื่อว่า ปลูกแล้วจะทำให้ร่ำรวย มั่นคง สมบูรณ์ เสริมโชคลาภ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน รวมถึงทำให้กิจการการงาน ค้าขาย ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งมากขึ้น หากใครที่สามารถปลูกให้ว่านรวยไม่เลิก ออกดอกได้ตลอดทั้งปี แล้วจะแสดงถึงความร่ำรวย และความมีสุขภาพที่ดี มีกินมีใช้ไม่หมด โชคดีตลอดไป มาถึงอันดับสุดท้าย นั่นก็คือ ต้นนางกวัก เป็นต้นไม้มงคล ปลูกแล้วรวย นิยมปลูกไว้ตามบ้าน อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นพืชที่มีหัวอยู่ในดิน ลักษณะเป็นพุ่ม ใบตั้งตรงยาว เป็นรูปใบโพ หรือรูปหัวใจ คนไทยมีความเชื่อว่า การปลูกต้นนางกวัก จะเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้าบ้าน ให้ผู้อาศัย พร้อมทั้งกวักโชค กวักสิ่งดีๆ คนดีๆ ให้เข้ามาในชีวิต เรียกโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา เป็นสัญลักษณ์ที่พึ่งพิงทางจิตใจ แสดงถึงความร่มเย็นเป็นสุข มีจิตใจแน่วแน่ และช่วยเสริมสร้างบารมี เหมาะสำหรับปลูกที่บ้าน และกิจการร้านค้า หรือคอนโด แล้วที่นั่นก็จะมีโชคลาภ กวักเงินกวักทอง สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิต และคนในบ้าน ปัจจุบันมีการเพาะออกมาหลายพันธุ์ มีหลายสายพันธุ์ ทั้งกวักเงินกวักทอง และกวักมหาเสน่ห์ค่ะ หากท่านใดร่วมแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ